นี่ดีนี่กันนำออกมากเลย ดิ โอ้ยใส่สวย เต็มปากเต็มคำ สวัสดีครับผม พอกับผมน้านายไทภู fishing ผู้เดิมผู้เก่าหน้าตาบ่รอเราหากับเขาวพอได้กินนะครับ มื้อนี้มา น้ำห่วยห่วยเก่านี่แหละครับ ห่วยที่ รอบที่ผมมาได้ไซโลนะครับ ห่วยนี่ ก็แวะมาอีกเพราะว่ายัง ไปฮอดไม้ไกลแล้วครับแต่ว่า สุดท้ายก็ได้กลับมาเพราะว่า รถยางหัว ได้บดมา ตั้งแต่พุ่นแล้วครับ บดมาเป็นเจ็ดกิโลครับ ตัวที่มาหอดนี่ เบิ่งดู ระหว่างความซวยจะมีความโชคดีนำบอผมก็เลยแวะหมายนี่แหละครับมันใกล้บ้าน จากนี้มาหาไปหาบ้านผมก็อีกสี่กิโลนะครับ จะบดยางละเมื่อ <laughs> เห็นอะไรยางแปร คอมก็เพิ่งซ้อมแล้วครับหลังจากคอมซ้อมคอมแล้วก็สิมาตกปลาแล้วก็สิไปตัดคลิปให้ เพื่อนๆชมนะครับ มาช่วยยางแปรอีกเอา เบิ่งดูมาไม้นี่สิพอใส่โลอีกบ่หรือสิมีแต้มบ่เอาแค่มีแต้มครับบ่ต้องไปเจอใส่ลงใส่โลหรอกครับ เอาขอแค่มีแต้มก็พอละ เอาก็ได้ เวลาก็บ่หลายนะครับ สิได้จากแต้ม มันเป็นห่วยนะครับมันทายลงไปทั้งผุ่นบ่ได้เพราะว่ามันย้อนย้อนแสงมันจะมืดนะครับ ทางผุ่นตะเวนตกทางนี้ตะเวนออกครับ <coughs> ก็ย่างลงไปทั้งผุ่นแล้วครับ ย่างไปบ่ไกลครับมองตีมัน บ่หลายดอก ได้ทางย่ำเอา ย่ำอยู่บ่กี่หม่องนะครับ เดี๋ยวไป หาผลงานเลยดีกว่า เว้าหลายก็เสียเวลาซื่อๆนะครับมันสิค่ำก่อน ไปครับตกปลาดีกว่า อื้อหือ มาแล้วครับ มาแล้วแต้มแรก สวยงาม นี่ครับ คางสีขาว แต้มแรกซัดเข้าไปแบบ กัดสองเทือนะครับ พวกบาทแรกก็ถือนำมาเอาบาทสองนะครับ เต็มปากเต็มคำ ไปครับหาแต้มต่อไป ไปหาแต้มที่สองครับ เลาะไปเรื่อยๆครับ มันหกนะครับ เฮ้ยหามองตียากนิดหน่อย ตียากพอพอมองยืนยากอีกครับ โอ้ ลากสายแลนเลยนะครับผมหามองยืน ที่วัดบ่ได้หาลักบ่ได้นะครับ ลักบ่ดี ทางต่อเลยนะครับ โอ้มันติดขับแบบนั้นเหรอ โอ้ย โอ้ย ปลายัง โอ้โห ใส่ไงอีกแล้วครับ โอ้โห ใส่ไงใส่ไง มาแล้ว เบิ่มเบิ่มเลยนะครับโอ้ โห ถึกเสย โอ้ย ใส่ไงครับ โอ้ยพุ่นนะ เต็มคอเลยครับลงเลิกพร้อม ครับ ไปครับหาแต้มต่อไปได้จากกล่อง action สองตัวแล้วครับกล่องตัวซูมเห็นแต่ได้สวบนะครับ โดดออกมาสวบจากมองเก่านะครับน่าจะเป็นตัวแรกไอตัวที่กัดขางต่อแล้วครับแล้วผมวัดบืนนะครับ แล้วตามมาผมปิดกล่องตัวซูมเข้าไปแล้วมาเป็นกล่อง action นะครับ สวบบาดนี้บ่ผ่านเลย คิดว่าน่าจะตัวเดียวกันแล้วครับ ไปครับหาแต้มต่อไป ไปครับง่ายไป ง่าย เออ ครับ ไปครับพูดละ ตีย่อไปไกล นี่ตัวแรงมาบึ้ม บ่ถือปาดปากแดงยังคืนเลยครับ นี่หันปากแดงคืนเลยครับ โอ้ เข้าแดงออกเลย คืนว่าอยู่นี่แม่น ครับที่แรกที่อยู่ฟังพุ่นเนาะครับ อยู่นี่พุ่น นี่สวบ่ถึกจักเทื่อครับ ได้ขามมาทางที่ลองเบิ่ง ปลามักสวบอยู่ใต้เงาไม้ตัวนี้ครับ เลย ลองมายำทางนี้เบิ่ง ย้อนแสงนะครับ ดี นะ สั่นแล้ว ยับเข้าไปอีกนะครับ ปลามันนี่ไม่ไปใส่ดอก ไปครับ ยับไปใกล้เข้าไปเรื่อย ยางก็ย้อนแสงนี่แหละครับก็เลยไปอยากอยู่โดนบันไดหมดนี่ นะครับข้างต่อเนี่ย ปลาอย่าง ปอดทุกไฟขึ้น อันนี้ปลาโค้นี่ โอ้โห ตัวโบใหญ่ครับตัวนี้ ตัวน้อย ตัวน้อยครับ นี่ครับ เห็นมะขาม ไปครับหาแต้มต่อไปครับง่ายย่างไปพุ่นดีกว่า เบิ่งเวลาหน่อย คำมืด สิยัดเขา ขอปลานี่แหละ มาทางงาใหม่เลยครับ มาอยู่บ่ ปลาไหลเลยนะครับ มุมซ้ายมือ กัด เต็มเต็มเลยมาทาง ใบไผ่เลยครับโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับโอ้ใส่สวย เต็มปากเต็มคำ คำแล้วครับเดี๋ยวหา สองสามแต้มที่ใดบ่ ไปครับหาแต้มต่อไปดีกว่าคำละเป็นเกาะนะคือขนาดครับ ลองเบิ่งเกาะหญ้าสีเขียว โอ้โห นะ โอ้โห มันกลับมาสวบเลยครับ โอ้ยเอาอยู่ข้างฝั่งเลย โอ้ ในนั้นเป็นแต่สนใจอยู่ครับนะ ตียัดเข้าไปคันตีได้วะ อันนี้อันนั้นแหละ หามันก็ได้ นั่น คุณนะ ปลาหลายครับ อืมบ่ถือ โอ้โหโอ้โหเป็นนำออกมาดิ นี่ดีนี่คันนำออกมาได้เรื่องรุนแล้วครับ โอ้ยมาเห็นกล้องแอคชั่นพี่นะครับ กัดอยู่ข้างนอกมันนำมาแต่ข้างในครับ นำมาแต่ข้างในเลย ว่านำมาแต่ข้างในก็แจ่มหมดแล้ว นี่ครับแต้มสวยเลย ไปครับหมดไก่สิเบิดเวลาแล้วหาแต้มต่อไปดีกว่า แสงไก่สิเบิดละ ไปครับ อย่ามึงอีกก่อนครับเพื่อมีโมอีก โอ้ยหัก คันเบ็ดหัก กล้องก็แตกซะเนาะ โอ้ กัดบ่ถึกนะครับ วัดต่ำกัน ต่ำขากล้องปังโหลด โอ้ยมันบ่มีงาไฟงานี่ก็คักกันนี้ อ่าตื่นสายมา ตัวบัวใหญ่ครับตัวนี้ ตัวหน่อยตื่น ไม้แตกเบิดอุ้ย โอ้หลุด บ่หลุดครับบ่หลุดยังอยู่ยังอยู่ นี่เด้ป่ายังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ <laughs> โอ้ว่ามันหลุดครับหลุดทันละครับแต่ว่า ยังบ่ลงน้ำนะครับยังเอาทัน โอเคอยู่ ยังได้อยู่นะครับตัวนี้ นี่ครับ แต้มที่เราได้แล้วบุญนี้ว่าได้นับนะครับ ไปเรื่อยๆครับเอาจนเบิดแสงมาแล้วมือนี้ ไปครับหาแต้มต่อไป ลองมองนี้มึงดู ใส่โลมนอนอยู่ แถวนี้ ดิ ดิ เด เด ไหนพุ่งออกมากัดเธอแหลกบ่ถึก เอ้ยนึกว่ามันกัดบ่ถึกนะครับ ที่ไหนได้กัดถึกอยู่ นี่ครับโอ้ยใส่สวย เต็มปากเต็มคำ ยังหาใส่โลบ่เจอครับมือนี้ ไปครับ ยังมีเวลาอีกนิดนึง ตะเวนตกละแต่ว่าหางแสงหางยังอยู่ ไปครับหาแต้มต่อไป มาแล้วครับ กัดกำลังจะขึ้นฟังเลยครับดันน้ำมาวืดวืดวืดมาผมนึกว่ามันจะบ่สวบ ได้แท้สวบอยู่ก็ได้ นะครับ นี่ครับแต้มบ่ใหญ่ปานใดครับ ก็ดูดีอยู่ เพิ่งจะหมดแค่นี้แล้วครับแต้มสุดท้ายละมือนี้ค่ำละ เนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ค่ำละครับ มาสรุปแต้มกันได้จักแต้มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอู้ได้แปดแต้มเด้อครับหนึ่งสองสามสี่สี่คูได้แปดแต้มครับโตชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเดียวเลยได้ครับชั่วโมงแขนแขนเลย หกโมงครึ่งตอนนี้คุณนะโอ้เป็นได กะในความโชคร้ายยังมีความโชคดีนะครับคือ รถยางหนาผมมันหัวนะครับผมออกหมายและนี่ ผมบดกลับมา จากหมองที่สิไปฮอดหมายยังบ่ฮอดครับหมายปลายทางผมนะบดกลับขึ้นมาเจ็ดกิโล ยังเหลืออีกสี่กิโลที่ฮอดบ้านผมก็เลยขอแวะไม้นี่เบิงไม้นี่ก็ตีแค่ระยะการตีก็บ่ถึงร้อยเมตรครับ ผมก็ย่างตีไปกลับไปกลับอยู่นี่แหละครับย่ำไปย่ำมาย่ำไปย่ำมาตีฟังพุ่นแน่ฟังพี่แน่นะครับป่าสวบบ่ถือ ก็หลายครับตัวหนึ่งสวบเห็นปากแดงยังครึ่งเลยน่าจะเป็นโล บ่ถือเดี๋ยวจังมาล้ำมันอีกครับ มือหน้า สำหรับมือนี้ก็ ขอจบไปเท่านี้นะครับมันค่ำละแสงบ่มีละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไปเท่านี้ครับ เอางานเลยครับกบยางไทภู สุดยอดครับ